บ่อนที่ลอยฟ้าเนี่ยนะ กี่โต๊ะร้อยโต๊ะเท่าไหร่สองหมื่นร้อยโต๊ะ สองแสนสองล้าน สองล้านวันหนึ่งสามผัดเท่าไหร่หกล้าน จะมีอะไรรายได้ที่ดีขนาดนี้ บ่อนใหญ่ๆลำพังสถานีตำรวจซึ่งมีกำลังไม่ถึงร้อยหรือร้อยคนเนี่ยจะจับได้ไหม ไม่มีทางเลยนอกจากกำลังไม่พอแล้วก็เจ้าที่ตำรวจในสถานีตำรวจนั้นๆน่ะ <laughs> ยังรู้เห็นเป็นใจรับประโยชน์ด้วยเพราะเจ้าของบ่อนมันก็รู้นะขึ้นกับท้องที่ไหนล่ะมันก็ต้องดูแลท้องที่นั้น ระดับสถานีตำรวจนะตั้งแต่ผู้กำกับลงมาจนถึงเด็กๆที่มีหน้าที่การสืบสวนปราบปรามอะไรต่างๆเนี้ยบ่อนมาดูแลหมด นะเพราะฉะนั้นจับก็จับไม่ได้เพราะมีผลประโยชน์สองถ้าจะจับก็ทำไม่ได้เพราะกำลังไม่พอ บ่อนลอยฟ้าก็จะเป็นตึกแปดชั้นแล้วก็จะเล่นที่ชั้นแปด ไม่มีคนพักอาศัย แต่เป็นชื่อของไอ้ดาบมนัส ดาบตำรวจนะซึ่งยังยังรับราชการอยู่ในขณะนั้นนะแล้วพอชั้นเจ็ดเนี่ย มันก็จะเป็นที่พักเป็นห้อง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 ก็ไอ้มนัสก็ซื้อหมดเลย แล้วก็ยังมีชั้นหกอีกแต่ชั้นหกนี่ซื้อยังไม่ครบ และชั้นห้าก็จะมีชื่อบุคคลอื่นด้วยและชั้นห้าก็เป็นบุคคลอื่นที่อยู่ที่ซื้อคอนโดอะไรนะเข้าไปอยู่ นี่วิธีการที่เขาทำอย่างนั้นก็คือว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปุ๊บไอ้จากชั้นแปด มันก็หนีลงมาชั้นเจ็ดไปอยู่ในห้องหมดหนีมาชั้นหก ไอ้ที่เป็นห้องของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจริงๆก็จะไม่เจอหรอกขึ้นไปชั้นแปดก็อ้างว้างแล้วขอหมายค้นหมายค้นเนี่ยเมื่อมันเป็นเลขที่ห้องก็ต้องขอหมายเป็นห้องห้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปค้นห้องนู้นห้องนี้มันก็ไม่ได้ ถ้าไปดูย้อนกลับไป บางครั้งบางคราวก็มีการจับกลุ่มบ่อนการพนันร้อยคน น้องว่าเยอะไหมร้อยคนถือว่าเยอะเลยใช่ไหมอย่าไปคิดว่าเป็นการจับจริงนะ มันเป็นการขอจับจับร้อยคนจับห้าสิบคนหนีมั่งอะไรบ้างเนี่ยนะ
ขอจับแปลว่าอะไร
ขอจับแปลว่าอะไรก็หมายความว่าพอมันเปิดมากๆกันแล้วเนี่ยข่าวดังใช่ไหมเจ้าหน้าที่มาตกลงกับเจ้าของบ่อน ให้ขอจับนะ ขอสักร้อยคนสมมุติเอากลมๆร้อยคนไอ้เจ้าของบ่อนมันก็โอเคแต่โอเคมันก็จัดให้ร้อยคน ร้อยคนปรับ สองพัน เท่าไหร่สองแสน มันก็จ่ายเงินสองแสนเป็นเสียค่าปรับไอ้นี่ก็ไปรับสารภาพก็โดนปรับไปไม่ได้ติดคุกนี่ ตำรวจก็ได้ชื่อ นะ ว่าโอ้จับบ่อนตั้งร้อยกว่าคนแต่ไม่มีเจ้าของนะเจ้าของจับไม่ได้เจ้าของมันก็ยอมเสียเงินสองแสนหาคนให้ร้อยคนไอ้พวกนักพนันเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกชีวิตมันก็อยู่แค่นี้ปรับก็ปรับไปเดี๋ยวงวดหน้าก็เล่นใหม่ อะไรทำนองนี้ก็เป็นภาพลงข่าวหนังสือพิมพ์ว่าโรงพักนี้บกนี่หรือนครบาลหรือภูธรไหนจับร้อยคนไม่ใช่ความจริงขอจับ สมัยพี่จับเนี่ยนะ ยังจับบ่อนที่ลอยฟ้าเนี่ยนะอย่างบ่อนไอ้ปอเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะโต๊ะเล่นการพนันนะเขาเรียกเป็นขอน เขาจะมีประมาณสมมติร้อยโต๊ะเขาก็ให้เช่าขอนละ สองหมื่น บาทต่อแปดชั่วโมง มันมีกะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมก็มีสามกะกะละแปดชั่วโมงสมมติน้องเช่า ขอนนี้โต๊ะนี้จะเล่นอะไรก็ได้เล่นถั่วนะเล่นไฮโลนะเล่นนู่นเล่นนี่อะไรก็แต่แล้วแล้วแต่คุณผมก็มีโต๊ะมีอุปกรณ์การเล่นมีอะไรต่ออะไรให้หมดน้องก็เช่าสองหมื่น พี่เป็นเจ้าของบ่อนพี่ก็รับเงินสองหมื่นแหละคุณก็เล่นไปได้เสียก็เป็นเรื่องของคุณแต่สิ่งที่ผมได้ประโยชน์คือผมได้ค่าเช่าของสองหมื่น ได้ค่าอะไรค่ากินอยู่ แล้วก็ยังได้ รับจำนำของอย่างที่ว่าไว้สร้อยแก้วแหวนเงินทองรถลามาช้างมึงจำนำได้คุ้มครองให้ถ้าถูกจับอะไรต่างๆนี่เป็นการประกันกี่โต๊ะร้อยโต๊ะเท่าไหร่สองหมื่นร้อยโต๊ะ สองแสนสองล้าน สมมติสมมุติเราคิดว่าเต็มนะบางทีมันก็ไม่ได้เต็มอะไรนะแต่คิดเต็มก่อน สองล้านวันหนึ่งสามผัดเท่าไหร่หกล้าน จะมีอะไรรายได้ที่ดีขนาดนี้ วันละหกล้าน สมัยก่อนนะ สมัยนี้มันอาจจะขึ้นมาเท่าไหร่ละสิบกว่าปีพี่จับตั้งแต่ปีสี่เก้า โต๊ะละห้าหมื่นก็ได้ไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยไอ้เงินก้อนเนี้ยนะ วันละเท่านี้เดือนละเท่านี้เอาสามสิบคูณเข้าไป มันจะเก็บไว้คนเดียวได้เหรอไม่ได้จริงไหมมันก็ต้องแจกไปทั่ว สถานีตำรวจเจ้าของท้องที่ กองบังคับการเจ้าของท้องที่ กองบัญชาการเจ้าของท้องที่นะส่วนกลางอ่ะกองปราบล่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางล่ะ ระดับบนตลอล่ะนะ วิธีการจ่ายเงินมันก็หิ้วไปให้ที่ไหนที่กองบัญชาการเนี่ยแหละแล้วกองบัญชาการก็เป็นตัวจ่ายต่อส่งข้างบนเพราะฉะนั้นข้างบนคือผบตรหรือเหนือกว่าผบตร ไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบ นะ แต่ความจริงรับตลอด นี่จะดูผบตรคนไหนรับไม่รับก็ดูการกระทำดิ คุณปราบจริงคุณเอาจริงคุณลงโทษจริง อะไรจริงหรือเปล่า น้องเชื่อไหมหลังที่ที่จับกุมแล้วเนี่ยนะแล้วก็ค้นบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะยังค้นได้เลยว่ามีใบเวรผู้พิพากษาที่จะเข้าเวรออกหมายจับอยู่ในบ่อนในปอเนี่ย แล้วสามารถเอาได้เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะคุ้มครองเขามันไม่ใช่มีแต่เฉพาะตำรวจนะมันมีไปถึงระดับนั้นด้วย ก็พอศาลชั้นต้นเนี่ย พอคำให้การให้ปากแต่นั้นก็ผู้พิพากษาก็เซ็นชื่อพยานก็เซ็นชื่อจำเลยก็เซ็นชื่อโจทก์ก็เซ็นชื่อทนายรู้นี่บ้านอยู่ไหนชื่ออะไร ไปหากันที่บ้าน อันนี้พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ของจริง แล้วก็ทุ่มไปดินะ เป็นไง ซื้อได้หมดไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดทำงานให้กับรัฐทำงานให้กับประชาชนนะไอ้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยโอ้โหถูกจำคุกรอลงอาญา แล้วเป็นไงเงินเดือนไม่ขึ้นไอ้ที่ยังรับราชการอยู่เพื่อนพี่รุ่นเดียวกันนะที่ไปเป็นนายพลที่ไปจับวันนั้นนะนะอีกสองปีสามปีเกษียณนะหลังจากนั้นสู้คดีบำนาญก็ไม่ได้ รอคุณกว่าคดีจะเสร็จน้องดูคนที่ทำหน้าที่ มันขนาดไหนและรัฐคุ้มครองคนทำหน้าที่ขนาดไหน ถ้าไม่คุ้มครองแล้วคนไม่อยากจะทำหน้าที่หรือ